สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย แต่ก่อนที่จะรับฟังเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังที่รู้สึกว่ามีอาการปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรม แอดขอแนะนำตัวช่วยสมุนไพรน้ำมันฟางเซียนที่เพียงแค่ฉีดพ่นโดยไม่ต้องนวดก็สามารถบรรเทาอาการได้แล้วครับ เพื่อที่ระหว่างฟังจะได้สบายเนื้อสบายตัวและทำให้มีความสุขมากขึ้นในการฟัง เราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องยัยตัวร้ายข้ามมิติ ช่อง Mass Fiction ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ค้นพบอย่างชัดเจน คุณทำการลาดตระเวนในช่วงเวลามาตรฐานหรือไม่ เซี่ยเจ๋อถาม หัวหน้าหน่วยทำอาหารคิดอย่างรอบคอบครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ครับ เพราะเราต้องเตรียมอาหารสามมื้อต่อวันให้กับทหาร ดังนั้นเราจะลาดตระเวนรอบถังเก็บน้ำหนึ่งครั้งในตอนกลางคืนโดยปกติเราจะตรวจสอบระดับน้ำก่อนนำไปประกอบอาหารด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อเราตรวจสอบคืนนี้เราพบว่ามีน้ำในถังเก็บน้ำน้อยกว่าเดิมมาก ภายใต้สถานการณ์ปกติพื้นที่จัดเก็บเสบียงสำคัญในกองทัพจะได้รับการดูแลอย่างเข้มงวดโดยทีมงานที่ได้รับมอบหมายซึ่งลาดตระเวนในพื้นที่โดยเฉพาะเพื่อป้องกันการสูญเสียใดๆอย่างไรก็ตามเนื่องจากความถี่ของคนไปที่ถังเก็บน้ำค่อนข้างสูง ความถี่ในการลาดตระเวนรอบพื้นที่จึงน้อยกว่าพื้นที่อุปกรณ์ทางทหาร ทีมของคุณค้นพบสิ่งนี้ด้วยตัวเองหรือมีใครแจ้งให้คุณทราบ เซี่ยเจ๋อถาม คนของเราคนหนึ่งค้นพบมันครับ หัวหน้าทีมทำอาหารกล่าว แล้วทำไมคุณไม่รายงานเรื่องนี้ให้รองผู้บัญชาการเจิ้งทันที เซี่ยเจ๋อถาม หัวหน้าทีมทำอาหารลังเลที่จะพูดและไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมีบางสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถพูดกับเซี่ยเจ๋อโดยตรงได้ ถ้าคุณมีอะไรจะพูดก็พูดมาเราทุกคนอยู่ข้างเดียวกันผมจะไม่ตำหนิคุณหลังจากที่คุณพูด เซี่ยเจ๋อมองไปที่หัวหน้าทีมทำอาหารและสัญญากับเขา ถ้ารองผู้บัญชาการเจิ้งทราบเรื่องนี้ผมเกรงว่าทีมทำอาหารของเราจะถูกลงโทษสิ่งสำคัญคือความกังวลหลักของเราไม่ได้เกี่ยวกับการถูกลงโทษคือถ้าไม่เติมน้ำได้ก่อนพรุ่งนี้ทหารก็จะไม่มีอะไรกินหัวหน้าหน่วยทำอาหารขมวดคิ้วแล้วพูด จ้วงหัวคิดกับตัวเองว่าดูเหมือนเขาจะเป็นผู้นำหน่วยที่ดีเขารู้ดีว่าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกคนเป็นอันดับแรกและเขาจำเป็นต้องจัดลำดับความสำคัญในการจัดหาปัจจัยยังชีพให้กับทหารอย่างไรก็ตามวิธีที่เขาจัดการมันไม่เหมาะสมอย่างแน่นอนไม่ว่ายังไงก็ตามเขาควรจะบอกรองผู้บัญชาการเจิ้งก่อน ทีมของคุณจำเป็นต้องแบกรับความรับผิดชอบหลักในเรื่องนี้เมื่อถึงเวลาเราจะหารือเรื่องการลงโทษของคุณตอนนี้ผมเข้าใจรายละเอียดของเรื่องนี้แล้วและไม่มีอะไรต้องถามคุณอีกอย่างไรก็ตามหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกคุณต้องคุยกับรองผู้บัญชาการเจิ้งก่อนหากเรื่องไม่ได้รับการจัดการอย่างดีคุณควรมาหาผมคุณเข้าใจไหม เซี่ยเจ๋อมองไปที่หัวหน้าทีมทำอาหารอย่างเข้มงวด หัวหน้าทีมทำอาหารพยักหน้าอย่างตั้งใจเพื่อแสดงความเข้าใจและพูดอย่างจริงจังว่าครับเราจะไม่ทำผิดพลาดแบบนี้อีก เอาล่ะคุณกลับไปช่วยเรื่องน้ำได้เราจะพูดถึงการลงโทษในภายหลังรอจนกว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะคลี่คลายเซี่ยเจ๋อโบกมือเพื่อส่งสัญญาณให้หัวหน้าทีมทำอาหารว่าเขาสามารถออกไปได้ จ้วงหัวก็ตะโกนเรียกหัวหน้าทีมทำอาหารแล้วพูดว่าเฮ้พี่ชายคุณเป็นหนี้บุญคุณผมนะถ้ามีเนื้อในอนาคตอย่าลืมคิดถึงผมล่ะ หัวหน้าทีมทำอาหารคิดว่าเขากำลังจะถูกควบคุมตัวเพราะเรื่องร้ายแรงบางอย่างเขายิ้มอย่างมีอัธยาศัยดีและพูดว่าฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงครับมันเป็นเพียงเรื่องเล็กๆผมจะจำไว้ แน่นอนไม่มีปัญหาจ้วงหัวกล่าวด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่หัวหน้าทีมทำอาหารจากไปจ้วงหัวยังคงจมอยู่ในความคิดของตัวเองที่จะหาเนื้อกินได้มากขึ้นในอนาคตและไม่เห็นการจ้องมองที่ดูถูกเหยียดหยามของเซี่ยเจ๋อเลย ไม่มีดีเลยเซี่ยเจ๋อพึมพำเบาๆและส่ายหัว คุณพูดอะไรจ้วงหัวคิดว่าเซี่ยเจ๋อพูดอะไรบางอย่างที่สำคัญ ไม่มีอะไรคุณฟังข่าวซุบซิบเสร็จแล้วไม่ควรกลับไปเหรอเซี่ยเจ๋อมองไปที่จ้วงหัวอย่างยอมแพ้แล้วพูด จ้วงหัวแซงทำเป็นไม่ได้ยินเขาและมองไปรอบๆห้องไม่กล้ามองไปที่เซี่ยเจ๋อเขากังวลว่าจะถูกไล่ออกจากเต็นท์หากพวกเขาสบตากัน จ้วงหัวรู้ว่าเจิ้งหยวนคงจะมาถึงในอีกไม่นานแน่นอนไม่มีทางที่เขาจะพลาดเรื่องซุบซิบที่แสนหวานเช่นนี้ผู้หญิงอย่างน้อยสองในสามในกองทหารของพวกเขาชอบเซี่ยเจ๋อ ส่วนที่เหลืออีกหนึ่งในสามนั้นแต่งงานแล้วหรือมั่นหมายจะแต่งงานแล้ว พ่อของเจิ้งหยวนอยากให้เซี่ยเจ๋อและเจิ้งหยวนแต่งงานมานานแล้วแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าเซี่ยเจ๋อจะแอบส่งรายงานเกี่ยวกับแผนการแต่งงานของเขาและแม้กระทั่งมีลูกแล้วด้วยซ้ำเมื่อพ่อของเจิ้งหยวนรู้เรื่องนี้มันก็สายเกินไปที่เขาจะทำทุกอย่างเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอนุมัติมัน เกี่ยวกับเรื่องนั้นผมยังอยากอยู่ต่ออีกสักพักจ้วงหัวพูดกับเซี่ยเจ๋อด้วยรอยยิ้ม เซี่ยเจ๋อกลอกตาและไม่สนใจจ้วงหัวโดยเลือกที่จะมุ่งความสนใจไปที่งานที่เหลือของเขาที่อยู่ในมือเขาคาดหวังว่าเฉียวเหมยจะกลับมาเร็วๆและเขายังต้องไปดูสถานการณ์ที่นั่นสำหรับเจิ้งหยวนเขาตัดสินใจคุยกับเธอพรุ่งนี้ไม่สะดวกที่จะพบเธอตอนดึก คุณอยู่นานพอหรือยังเซี่ยเจ๋อมองไปที่จ้วงหัวที่ง่วงนอนแล้วถาม ผมอีกสักพักผมจะออกไปรีบอะไรนักหนาจ้วงหัวกล่าวขณะที่เขามองไปที่เซี่ยเจ๋อ ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดงานที่คุ้นเคยเสร็จสิ้นอย่างง่ายดาย เฉียวเหมยนำทหารไปจนถึงลำธารเล็กมันมืดมากจนพวกเขาไม่สามารถมองเห็นนิ้วของตัวเองที่อยู่ตรงหน้าได้และทิศทางก็ไม่ชัดเจนนักอย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับการนำทางของพืชเฉียวเหมยสามารถค้นหาเส้นทางที่เธอเลือกในระหว่างวันได้อย่างง่ายดาย พี่สะใภ้คุณน่าทึ่งมากมืดมากแต่ก็ยังรู้ทางแม้จะเดินมาเพียงครั้งเดียวก็ตามน่าเสียดายที่คุณไม่ได้เข้าร่วมกองทัพทหารพูดกับเฉียวเหมย ระหว่างทางเฉียวเหมยไม่ลังเลใจในคำแนะนำของเธอแม้ว่าระยะทางจะไม่ไกลนักแม้แต่ทหารเช่นเขาเองก็ไม่สามารถมองเห็นถนนข้างหน้าได้ชัดเจนอย่างไรก็ตามเฉียวเหมยยังคงสามารถระบุตำแหน่งที่แน่นอนได้สำหรับเขานั่นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำไม่ไม่ฉันจำได้แต่ทิศทางทั่วไปเท่านั้น มันเป็นทักษะการขับรถของคุณที่ดีเฉียวเหมยกล่าว เมื่อทหารได้ยินเฉียวเหมยชื่นชมเขาเขาก็รู้สึกเขินอายจึงรีบจัดการให้ทหารคนอื่นๆเริ่มขนและบรรทุกน้ำเขารับรองกับเธอว่าพวกเขาจะทำงานหนักและกลับไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนลงจากรถตักน้ำให้เป็นระเบียบทำสิ่งนี้ให้เสร็จเร็วๆรองหัวหน้าหน่วยทำอาหารตะโกน เฉียวเหมยกำลังจะลงไปเช่นกันเมื่อเธอถูกทหารคนหนึ่งหยุดไว้ทหารรีบพูดว่าพี่สะใภ้อย่าลงมานะคุณจะต้องเหนื่อยเราทำมันเอง ถูกต้องถูกต้องยังมีเราอยู่ ถูกต้องแล้วพี่สะใภ้แค่นั่งอยู่ในรถบรรทุก ทุกคนชักชวนเฉียวเหมยให้นั่งพักในรถบรรทุกขณะทำงาน เฉียวเหมยไม่สามารถปฏิเสธความมีน้ำใจของพวกเขาได้และทำได้เพียงเฝ้าดูทหารที่กำลังยุ่งกับงานของตัวเองอย่างเชื่อฟังขณะที่เธอนั่งอยู่ในรถบรรทุกเธอจมอยู่กับความคิดเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น พี่สะใภ้ขอบคุณครับรองหัวหน้าหน่วยทำอาหารกล่าวขณะยืนอยู่นอกหน้าต่างรถบรรทุก ฮะทำไมคุณถึงขอบคุณฉันค่ะเฉียวเหมยมองเขาด้วยความสับสน ถ้าไม่ใช่เพราะคุณช่วยเราแก้ปัญหาใหญ่เช่นนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเสบียงของทหารในเช้าวันพรุ่งนี้แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าทีมทำอาหารจะได้รับการลงโทษแบบใดแต่คุณยังคงช่วยเหลือเราอย่างมากขอบคุณมากรองหัวหน้าทีมทำอาหารคำนับเฉียวเหมยเพื่อแสดงความขอบคุณ เฉียวเหมยรีบโบกมือแล้วพูดว่าโปรดอย่ามีพิธีการกับฉันเลยค่ะเราเป็นครอบครัวอย่ายืนอยู่บนพิธีมันเป็นสิ่งที่ฉันควรทำรองหัวหน้าหน่วยทำอาหารยิ้มและพยักหน้าขณะที่เขาพูดว่าเอาล่ะพรุ่งนี้เราจะทำอาหารอร่อยๆให้พี่สะใภ้ผมจะไปช่วยตักน้ำเดี๋ยวนี้ ไปไปเฉียวเหมยยิ้มและโบกมือ เฉียวเหมยจ้องมองทหารที่ยุ่งวุ่นวายอย่างว่างเปล่าเธอสงสัยว่าเซี่ยเจ๋อจัดการสถานการณ์ที่ค่ายได้อย่างไรและเขาจะไปหาผู้หญิงคนนั้นเจิ้งหยวนหรือไม่เหตุใดเจิ้งหยวนจึงพยายามตีกรอบเธอครั้งแล้วครั้งเล่า ยิ่งเธอคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไรเธอก็ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นเท่านั้นเฉียวเหมยส่ายหัวและพึมพำเบาๆลืมมันลืมมันซะอย่าคิดถึงมันอีก เซี่ยเจ๋อไม่ได้ไปหาเจิ้งหยวนจริงๆแต่ก็ไม่ได้หยุดเธอจากการมาหาเขาหลังจากที่เจิ้งหยวนกลับมาที่เต็นท์ของเธอเธอก็รออย่างเงียบๆให้เซี่ยเจ๋อมาหาเธออย่างไรก็ตามสองชั่วโมงผ่านไปแล้วแม้ว่าจะมีการสอบปากคำก็คงจะเสร็จไปนานแล้ว แต่เซี่ยเจ๋อก็ยังไม่มาตามเธอ เจิ้งหยวนทุบเตียงกระโจมด้วยความโกรธและเตียงก็ส่งเสียงดังเอียดเจิ้งหยวนไม่เข้าใจว่าทำไมเซี่ยเจ๋อจึงเมินเธอและไม่ได้มาถามเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอทำไปมากแล้วเธอจำเป็นต้องไปไกลกว่านี้ไหม เจิ้งหยวนรู้สึกขุ่นเคืองและวิ่งด้วยความโกรธไปที่เต็นท์ของเซี่ยเจ๋ออย่างไรก็ตามก่อนที่เธอจะไปถึงที่นั่นเธอก็ได้ยินเสียงคำรามของยานพาหนะ ทหารจากโรงครัวที่ไปตักน้ำกลับเข้าค่ายมาแล้ว เจิ้งหยวนตัดสินใจมุ่งหน้าไปเพื่อดูว่าสิ่งต่างๆเป็นอย่างไรบ้างเพราะนี่คืองานของเธออย่างไรก็ตามเธอไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นฉากที่เธอไม่ต้องการเห็น ทันทีที่เขาได้ยินเสียงรถเซี่ยเจ๋อก็รีบออกจากเต็นท์อย่างกระวนกระวายใจและมองหาเฉียวเหมยท่ามกลางเหล่าทหาร ฉันอยู่นี่เฉียวเหมยยื่นหัวของเธอออกไปนอกหน้าต่างรถบรรทุกแล้วตะโกน เซี่ยเจ๋อรีบวิ่งไปเปิดประตูรถบรรทุกแล้วเอื้อมมืออุ้มเฉียวเหมยลงมาท่าทางอันอ่อนหวานของเขาทำให้คนอื่นรู้สึกอิจฉาจริงๆอาโยผู้บัญชาการเซี่ยนี้อ่อนโยนเกินไปแล้วนี่ยังเป็นผู้บัญชาการเซี่ยของเราอยู่หรือเปล่า ใช่แล้ว นี่ยังเป็นเซี่ยเจ๋อที่เป็นกลางและใจเย็นอยู่หรือเปล่า ฮ่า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  แม้ว่าทหารจะล้อเลียนเซี่ยเจ๋อแต่จริงๆแล้วพวกเขาต่างก็อิจฉาริษยาอยู่ข้างใน ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดการโจมตี เฉียวเหมยซุกหัวของเธอไว้ที่หน้าอกของเซี่ยเจ๋อด้วยความอายเซี่ยเจ๋อประคองเอวของเฉียวเหมยอย่างอ่อนโยนด้วยมือข้างหนึ่งและมืออีกข้างจับศีรษะของเฉียวเหมยอย่างนุ่มนวล ไปไปไปทำไมคุณถึงเอะอะรีบไปทำงานคุณไม่อยากพักผ่อนเหรอเซี่ยเจ๋อตะโกนขณะที่หูของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง มันมืดและไม่มีใครสามารถเห็นสีหน้าของเซี่ยเจ๋อหรือว่าเขาหน้าแดงอยู่หรือเปล่ามีเพียงเฉียวเหมยเท่านั้นที่รู้ว่าอุณหภูมิร่างกายของเซี่ยเจ๋อนั้นสูงจนน่าขัน เจิ้งหยวนตัดสินใจประทับภาพนี้ไว้ในใจของเธอพฤติกรรมน่ารักน่ารักของพวกเขาเหมือนกับมีดคมแทงเข้าไปในหัวใจของเจิ้งหยวนกรีดบาดแผลที่ไม่สามารถรักษาได้ซ้ำและซ้ำเล่าทรมานเธอตลอดไป ฉันควรจะเป็นคนที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาทำไมถึงเป็นเธอเจิ้งหยวนพึมพำกับตัวเอง ยอมรับไม่ได้ฉันยอมรับสิ่งนี้ไม่ได้ทำไมมันเป็นเฉียวเหมยทำไมทุกคนถึงยกย่องเธอ เธอมันก็แค่คนบ้านนอกคนที่ไม่เคยเห็นโลกจะสู้กับฉันได้ยังไงทำไมเธอถึงเป็นคนที่อยู่ข้างๆเซี่ยเจ๋อ ความโกรธในใจของเจิ้งหยวนได้เผาผลาญความมีเหตุผลครั้งสุดท้ายของเธอขณะที่เธอเข้าหาเฉียวเหมยทีละก้าว เซี่ยเจ๋อยังคงต้องรับมือกับผลที่ตามมาของเรื่องนี้เขาจึงปล่อยให้เฉียวเหมยกลับไปที่เต็นท์ก่อนเขาเดินได้ไม่ไกลเมื่อเห็นเจิ้งหยวนวิ่งเข้าหาเฉียวเหมย เฉียวเหมยฉันอยากฆ่าเธอเจิ้งหยวนเอื้อมมือไปตบเฉียวเหมย เฉียวเหมยเซี่ยเจ๋อตะโกน เซี่ยเจ๋อวิ่งกลับไปหาเฉียวเหมยอย่างสิ้นหวังแต่ตามระยะทางเขาอยู่ไกลกว่าเจิ้งหยวนเฉียวเหมยมองด้วยความประหลาดใจที่เจิ้งหยวนวิ่งมาหาเธอโดยไม่ลังเลใจมากนัก เธอเอื้อมมือออกไปโดยไม่รู้ตัวเพื่อดันกลับด้วยหลังมือของเธอและพยายามผลักเจิ้งหยวนให้ล้มลง ปู่ของเธอได้สอนทักษะนี้ให้กับเธอในการป้องกันตัวและเธอไม่คาดคิดว่าทักษะนี้จะได้ใช้ประโยชน์จริงๆเซี่ยเจ๋อรีบดึงเฉียวเหมยเข้ามาในอ้อมแขนของเขาและตรวจดูว่าเธอได้รับบาดเจ็บหรือไม่ เฉียวเหมยคุณเป็นยังไงบ้างคุณเป็นอะไรหรือเปล่าพูดอะไรสักอย่างเซี่ยเจ๋อมองไปที่เฉียวเหมยอย่างใจจดใจจ่อ จ้วงหัวไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นฉากที่น่าทึ่งเช่นนี้เมื่อเขาพาคนของเขาไปรับยานพาหนะเขาส่งคนไปดูเจิ้งหยวนทันทีและรอคำสั่งของเซี่ยเจ๋อ เฉียวเหมยมองไปที่เซี่ยเจ๋อที่ตื่นตระหนกจากนั้นจึงมองไปที่เจิ้งหยวนที่กำลังดิ้นรนอยู่บนพื้นและกรีดร้อง เฉียวเหมยคิดกับตัวเองว่าฉันดูเหมือนไม่โอเคเลยเหรอเจิ้งหยวนนอนอยู่บนพื้นแล้วมีอะไรผิดปกติกับฉัน ฉันสบายดีคุณควรดูเธอ เฉียวเหมยพูดขณะที่เธอก้มศีรษะลงและมองไปที่เจิ้งหยวน เซี่ยเจ๋อปกป้องเฉียวเหมยไว้ข้างหลังเขาเขาไม่คาดคิดว่าเจิ้งหยวนจะสูญเสียความสงบเช่นนี้ในความรู้สึกของเขาเจิ้งหยวนเป็นหญิงสาวที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากครอบครัวที่ร่ำรวยมาโดยตลอดและไม่เคยประพฤติตนผิดระเบียบเลยเธอนิสัยเสียนิดหน่อยแต่สุดท้ายแล้วเธอเติบโตมาในกองทัพและได้รับการปรนนิบัติมาตั้งแต่เด็กเป็นที่เข้าใจได้ว่าเธอพัฒนาอารมณ์ขึ้นทีและเล็กละน้อย อย่างไรก็ตามเซี่ยเจ๋อไม่เคยคาดหวังว่าเธอจะตีใครสักคนเป็นอะไรมากไหมที่โจมตีหญิงตั้งครรภ์ที่ไม่รู้ว่าจะสู้กลับอย่างไรเซี่ยเจ๋อจ้องไปที่เจิ้งหยวนและไม่รู้ว่าจะพูดอะไรผู้หญิงบ้าที่ยังคงสาปแช่งต่อหน้าเขาไม่ใช่คนเดิมที่เขารู้จักเมื่อก่อนอีกต่อไป คุณเข้าไปก่อนนี้เป็นเรื่องของกองทัพและผมต้องจัดการมันเซี่ยเจ๋อพูดกับเฉียวเหมย เฉียวเหมยพยักหน้าและเข้าไปในเต็นท์เพื่อพักผ่อนเธอเชื่อว่าเซี่ยเจ๋อจะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ดีและแสวงหาความยุติธรรมให้กับเธอและลูกของพวกเขาเธออาไม่สามารถพูดได้ว่าตอนนี้เธอไม่กลัวกับเหตุการณ์นี้ปฏิกิริยาแรกของเธอคือการต่อสู้กลับซึ่งทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณการอบรมให้การศึกษาหลายปีของปู่ของเธอและปฏิกิริยานั้นคือสิ่งที่ช่วยชีวิตเธอและลูกน้อยของเธอ คุณปู่หนูคิดถึงคุณเฉียวเหมยพูดขณะที่เธอนั่งบนเตียงและแตะท้องของเธอ ด้านนอกเต็นท์เซี่ยเจ๋อบอกให้เจิ้งหัวปล่อยเจิ้งหยวนเพราะเธอเป็นรองผู้บังคับกองพันแม้ว่าเธอจะทำผิดพลาดแต่เธอก็ไม่ควรได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ ปล่อยเธอเซี่ยเจ๋อกล่าว ปล่อยไปจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจ้วงหัวมองเข้าไปในดวงตาของเซี่ยเจ๋อและยังพูดไม่จบประโยค เขาถอนหายใจแล้วพูดว่าปล่อยเธอคุณสองคนกลับไปที่ทีมได้ เจิ้งหยวนลุกขึ้นด้วยความรู้สึกเสียใจและปัดฝุ่นออกจากร่างกายของเธอขณะที่เธอมองเซี่ยเจ๋อด้วยสายตาที่ท่วมท้นไปด้วยความรู้สึกถูกทำลาย ทำไมคุณถึงปฏิบัติต่อฉันแบบนี้เจิ้งหยวนถามทั้งน้ำตา ดวงตาของจ้งหัวเบิกกว้างกำลังจะมีดราม่าเขารู้ว่าอะไรอยู่ในใจของเจิ้งหยวนมาโดยตลอดไม่เพียงแค่นั้นมันจะแม่นยำกว่าหากบอกว่าทั้งกองพันรู้ว่าเจิ้งหยวนต้องการแต่งงานกับเซี่ยเจ๋อและพ่อของเจิ้งหยวนก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้มันเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามไม่มีใครคาดคิดว่าเซี่ยเจ๋อจะยุติการแต่งงานของเขาด้วยตัวเขาเองแม้ว่าพ่อของเจิ้งหยวนและพ่อของเซี่ยเจ๋อเคยคุยกันเรื่องนี้มาก่อนแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าไร้ประโยชน์ แอดรู้นะว่าฟังถึงตรงนี้แล้วแอดขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ช่อง Mass Fiction ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่เกี่ยวข้อง เซี่ยเจ๋อไม่ได้ตระหนักถึงความตั้งใจของเจิ้งหยวนเลยตระกูลเซี่ยและตระกูลเจิ้งต่างก็มาจากเมืองหลวงแม้ว่าตระกูลเจิ้งจะไม่มีอิทธิพลมากนัก แต่ทั้งครอบครัวก็เป็นพลเมืองที่ซื่อสัตย์มาโดยตลอดเจิ้งหยวนถือได้ว่าเติบโตมาพร้อมกับเซี่ยเจ๋อ อย่างไรก็ตามเซี่ยเจ๋อปฏิบัติต่อเจิ้งหยวนเหมือนน้องสาวของเขามาโดยตลอดเขาดูแลเธอในแบบที่พี่ชายดูแลน้องสาวของเขาและเขาไม่คิดว่าเจิ้งหยวนจะเข้าใจเขาผิด เจิ้งหยวนใจเย็นใจเย็นเซี่ยเจ๋อพูดกับเจิ้งหยวนด้วยหน้านิ่วคิ้วขมวด น้ำตาไหลออกมาในดวงตาของเจิ้งหยวนและเธอไม่สามารถระงับความรักและความคับข้องใจในใจของเธอได้อีกต่อไปเธอชี้ไปที่เต็นท์แล้วพูดว่าเซี่ยเจ๋อคุณทำอะไรกับฉันเพื่อผู้หญิงคนนั้น เซี่ยเจ๋อส่ายหัวแล้วพูดว่าเธอเป็นภรรยาของฉันเป็นหน้าที่และภาระผูกพันของฉันที่จะต้องปกป้องเธอและเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำคุณเป็นเพียงลูกน้องของฉันและสิ่งที่ฉันทำคืองานของฉัน ดวงตาของเจิ้งหยวนเต็มไปด้วยความไม่เชื่อเมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้ใต้บังคับบัญชาฉันเป็นแค่ลูกน้องของคุณเหรอ เจิ้งหยวนจ้องไปที่ใบหน้าของเซี่ยเจ๋ออย่างแน่วแน่เกรงว่าเธอจะพลาดความรู้สึกที่เซี่ยเจ๋อมีต่อเธอแม้แต่สายตาที่สงสารจากเขาก็ยังดีพอสำหรับเธอแต่ใบหน้าของเซี่ยเจ๋อยังคงเย็นชาและไร้อารมณ์ เซี่ยเจ๋อไม่ได้รุนแรงสักหน่อยจ้วงหัวอดไม่ได้ที่จะพูดออกไป คงจะดีกว่าถ้าเรียกเธอว่าเพื่อนแทนที่จะใช้คำแบบผู้ใต้บังคับบัญชาทำมันให้เข้าใจแบบนั้นมันจะเหมือนกับว่าเจิ้งหยวนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขาอีกต่อไปและพวกเขาจะมีความสัมพันธ์แบบผู้ใต้บังคับบัญชาที่เหนือกว่าเท่านั้น เซี่ยเจ๋อคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และรู้สึกว่าควรทำให้ชัดเจนจะดีกว่าการใจดีมากเกินไปในสถานการณ์นี้มีแต่จะทำให้เจิ้งหยวนเข้าใจผิดอีกและก่อให้เกิดปัญหามากขึ้นในอนาคต มีความสัมพันธ์แบบอื่นระหว่างเราอีกเหรอเซี่ยเจ๋อถาม จ้วงหัวที่ต้องการจะเข้ามาแนะนำเซี่ยเจ๋อก็เงียบไปเช่นกันเขาเข้าใจสิ่งที่เซี่ยเจ๋อพยายามทำแต่เขากลัวว่าเจิ้งหยวนจะไม่สามารถยอมรับได้และไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ดี เราเติบโตมาด้วยกันและเสี่ยงชีวิตอยู่ในกองทหารเดียวกันด้วยกันพ่อของฉันยังทำข้อตกลงกับพ่อของคุณอีกด้วยเซี่ยเจ๋อคุณควรจะแต่งงานกับฉันเจิ้งหยวนมองไปที่เซี่ยเจ๋อและตะโกนจนคอแหบแห้ง จ้วงหัวและเซี่ยเจ๋อเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่เติบโตมาในบริเวณเดียวกันอย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับเซี่ยเจ๋อเขาชอบที่จะยุ่งวุ่นวายและไม่มีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ใดๆครอบครัวของเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาเช่นกันเจิ้งหยวนและเขาถือได้ว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กและเขาไม่เคยเห็นเธอแบบนี้มาก่อน มีเด็กผู้ชายมากมายในค่ายทหารแต่มีเด็กผู้หญิงไม่มากนัก ดังนั้นพวกผู้ใหญ่จึงให้ความสนใจเจิ้งหยวนเป็นพิเศษและจะแบ่งสิ่งดีๆให้เธอเมื่อเวลาผ่านไปเธอก็เอาแต่ใจและครอบงำแต่เธอก็มักจะโดดเดี่ยวและไม่เคยสูญเสียความสงบเช่นนี้มาก่อน ฉันบอกพ่อของคุณก่อนหน้านี้ว่าฉันเห็นคุณเป็นน้องสาวเท่านั้นฉันไม่เคยมีความคิดอื่นใดเกี่ยวกับคุณพ่อของคุณก็รู้เรื่องนี้เซี่ยเจ๋อพูดช้าๆดวงตาของเจิ้งหยวนเบิกกว้างราวกับว่าเธอได้ยินเรื่องไร้สาระ เป็นไปไม่ได้คุณต้องโกหกฉันแน่ๆพ่อบอกฉันคุณบอกว่าคุณรักฉันเจิ้งหยวนนั่งยองๆดูเจ็บปวด มือของเธอจับหัวและพึมพำกับตัวเอง พ่อของฉันบอกว่าคุณจะแต่งงานกับฉันเขายังบอกด้วยว่าเขาได้ทำข้อตกลงกับพ่อของคุณแล้วเซี่ยเจ๋อคุณโกหกฉันคุณโกหกฉันเจิ้งหยวนนั่งยองๆและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เซี่ยเจ๋อนั่นมากเกินไปหน่อยจ้วงหัวพูดขณะที่เขามองไปที่เซี่ยเจ๋อ เซี่ยเจ๋อยังคงมีการแสดงออกแบบเดียวกันบนใบหน้าของเขาและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอดทนเขามองจ้วงหัวเพื่อขอให้เขาพาเจิ้งหยวนออกไป จ้วงหัวและเซี่ยเจ๋อมีความเข้าใจโดยปริยายหลังจากผ่านมาหลายปีจ้วงหัวเข้าใจทันทีว่าเซี่ยเจ๋อหมายถึงอะไรและถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้เขาส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันเป็นหนี้คุณจริงๆจ้วงหัวเดินช้าๆไปอยู่ข้างๆเจิ้งหยวนเขาค่อยๆจับมือของเจิ้งหยวนที่ใช้ดึงผมตัวเองออกและค่อยๆใช้มืออีกข้างลูบศีรษะของเธออย่างช้าๆเจิ้งหยวนใจเย็นใจเย็นมองหน้าผมสิจ้วงหัวพูดเบาๆเจิ้งหยวนค่อยๆสงบลงและมองไปที่จ้วงหัวขณะที่น้ำตาของเธอไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว เธอเข้ากันได้ดีที่สุดกับจ้วงหัวเมื่อตอนเด็กๆในค่ายทหารเมื่อตอนเด็กๆจ้วงหัวมักจะเก็บอาหารอร่อยๆไว้ให้เธอเสมอ จ้วงหัวจ้วงหัวเจิ้งหยวนมองจ้วงหัวด้วยน้ำตาคลอเบ้าเธอคว้ามือของจ้วงหัวราวกับว่าเธอเห็นผู้ช่วยชีวิตของเธอ ช่อง Mass Fiction ตอนที่ 200 การขอร้อง ฉันอยู่นี่จ้วงหัวตอบอย่างอ่อนโยน จ้วงหัวฉันขอร้องคุณคุณเข้ากันได้ดีที่สุดกับเซี่ยเจ๋อเป็นฉันถึงจะถูกช่วยฉันคุยกับเขาที่ฉันไปจากเขาไม่ได้จริงๆเขาตกลงแต่งงานกับฉันอย่างชัดเจนดวงตาของเจิ้งหยวนเต็มไปด้วยความคาดหวังและขอร้องมือของเธอสั่นขณะที่เธอจับจ้วงหัวกลัวว่าเขาจะไม่เห็นด้วยที่จะช่วยเธอ ความอ่อนโยนในดวงตาของเจิ้งหัวกลายเป็นความสงสารและความเสียใจเขาไม่ได้คาดหวังว่าเจิ้งหยวนจะไปถึงระดับนี้สำหรับเซี่ยเจ๋อเธอมักจะได้ทุกอย่างที่ต้องการตั้งแต่ยังเด็กและมีเส้นทางชีวิตที่ราบรื่นตอนนี้เธอขอร้องให้เขาช่วยจับเซี่ยเจ๋อไว้ จ้วงหัวไม่รู้จะพูดอะไรด้านหนึ่งคือพี่ชายที่เติบโตและผ่านมรสุมมาด้วยกันอีกด้านหนึ่งคือเพื่อนสมัยเด็กที่สนิทกันทั้งสองคนเป็นที่รักของเขาและมันก็เป็นการร้องขอที่ยากลำบากจ้วงหัวขมวดคิ้วและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เจิ้งหยวนสังเกตเห็นว่าจ้วงหัวเงียบมือที่สั่นเทาของเธอคว้าแน่นไปที่จ้วงหัวและเธอขอร้องเขาด้วยเสียงสะอื้นจ้วงหัวฉันขอร้องคุณคุณช่วยฉันได้ไหมได้โปรด จ้วงหัวมองเข้าไปในดวงตาของเจิ้งหยวนและเธอมองกลับมาอย่างมีความหวัง เขาไม่เคยเห็นเจิ้งหยวนเป็นเช่นนี้มาก่อนแต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เขาพูดกับเจิ้งหยวนอย่างอ่อนโยนว่าเอาล่ะฉันจะคุยกับเขาในภายหลังลุกขึ้นมากับฉันก่อน เมื่อเจิ้งหยวนได้ยินจ้วงหัวขอให้เธอไปกับเขาเธอก็รีบสะบัดมือออกและถอยหนีเธอชี้ไปที่จ้วงหัวและเซี่ยเจ๋อแล้วพูดว่าพวกคุณทุกคนอยู่ฝั่งเดียวกันคุณเป็นคนโกหกทั้งหมดคนโกหก เจิ้งหยวนจ้วงหัวยืนขึ้นและมองไปที่เจิ้งหยวนเขายื่นมือออกไปแล้วพูดกับเธอว่ากลับมาหาฉันแล้วเราจะคุยกันถึงขั้นตอนต่อไปในภายหลัง เจิ้งหยวนมองไปที่จ้วงหัวและส่ายหัวช้าๆน้ำตาของเธอเหือดแห้งไปแล้วเพราะแรงลมและเธอไม่มีแรงที่จะร้องไห้อีกต่อไปเธอไม่สามารถแม้แต่จะตะโกนอีกต่อไปและทำได้เพียงมองดูชายเย็นชาตรงหน้าเธออย่างเงียบๆเซี่ยเจ๋อคุณรักฉันทำไมคุณจำไม่ได้คุณโกหกฉันหรือเปล่าเจิ้งหยวนกล่าวเสียงแหบแห้ง เซี่ยเจ๋อส่ายหัวของเขาเขาไม่รู้จะพูดอะไรเมื่อเห็นเจิ้งหยวนเป็นเช่นนี้แต่เขาเห็นสิ่งที่เจิ้งหยวนทำเมื่อกี้เธอเกือบจะทำร้ายเฉียวเหมยและลูกที่เฉียวเหมยอุ้มท้องอยู่ แค่ประเด็นนี้อย่างเดียวเซี่ยเจ๋อไม่ต้องการทนเธออีกต่อไปและเขาก็ไม่สามารถทนเธอได้ เจิ้งหยวนกลับไปสยุดโกหกตัวเองได้แล้วเซี่ยเจ๋อพูดอย่างเย็นชา ฉันไม่ไปอย่าแม้แต่จะคิดไล่ฉันออกไปเจิ้งหยวนกล่าวอย่างโกรธเคือง ฉันจะไม่ไล่คุณไปก็ได้ฉันจะบอกทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ผู้บังคับบัญชาทราบทุกคนจะถูกลงโทษรวมทั้งฉันด้วยพวกเราจะไม่มีใครรอดไปได้เซี่ยเจ๋อมองไปที่เจิ้งหยวนและพูดต่อฉันจะรายงานสิ่งที่คุณทำกับภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ของฉันด้วย จ้วงหัวมองไปที่เซี่ยเจ๋อด้วยความตกใจและพูดว่าเซี่ยเจ๋อคุณบ้าไปแล้วหรือคุณจะทำลายอาชีพของเจิ้งหยวนแบบนี้ ฉันรู้แต่เธอต้องจ่ายราคาสำหรับความผิดของเธอเซี่ยเจ๋อกล่าวขณะที่เขามองไปที่จ้วงหัว จ้วงหัวมองคนตรงหน้าด้วยความไม่เชื่อนี่เป็นเซี่ยเจ๋อคนเดิมที่เข้าสู่สนามรบกับเขาหรือไม่เซี่ยเจ๋อตรงหน้าเขาเฉยเมยเกินไป เซี่ยเจ๋อคิดให้ดีเธอคือก่อนที่จ้วงหัวจะพูดจบเซี่ยเจ๋อก็ขัดจังหวะเขา ฉันคิดเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนแล้วถ้าคุณมีภรรยาและลูกที่คุณรักอย่างสุดซึ้งและเกือบตายด้วยน้ำมือคนอื่นคุณคิดว่าอย่างไรเซี่ยเจ๋อถามเจิ้งหัวเป็นการตอบแทน จ้วงหัวพูดไม่ออกอยู่ครู่หนึ่งสิ่งที่เซี่ยเจ๋อพูดมีเหตุผลเขาไม่มีสิทธิ์ยกโทษให้เจิ้งหยวนและไม่มีสิทธิ์ที่จะทำให้เซี่ยเจ๋อละทิ้งความรู้สึกของเขาเขาเป็นเพียงผู้ยืนดูในสถานการณ์นี้ ฮ่าฮ่าฮ่าเซี่ยเจ๋อฉันอยากให้หล่อนตายหล่อนจะตายพร้อมกับเด็กในท้องหล่อนด้วยวิธีนี้คุณจะแต่งงานกับฉันได้เมื่อถึงเวลานั้นคุณจะแต่งงานกับฉันและพาฉันกลับบ้านได้ฮ่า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 เจิ้งหยวนโบกมือของเธออย่างบ้าคลั่งขณะที่เธอวาดอะไรบางอย่างในอากาศเธอดูเหมือนตกอยู่ในภวังค์และเริ่มเสียสติ จ้วงหัวคว้าเจิ้งหยวนและพูดอย่างเป็นทุกข์ว่าเจิ้งหยวนไปกันเถอะคุณมากับฉันได้ไหม เจิ้งหยวนส่ายหัวและมองไปรอบๆก่อนที่เธอจะจ้องมองเซี่ยเจ๋อ เซี่ยเจ๋อคุณปกป้องเธอไปให้ได้ตลอดชีวิตละฉันจะดูว่าคุณจะปกป้องเธอได้นานแค่ไหนวันหนึ่งฉันจะให้คุณได้ลิ้มรสการสูญเสียคนที่คุณรักเจิ้งหยวนจ้องเซี่ยเจ๋ออย่างดุเดือดเธอเข้าใจแล้วว่าเซี่ยเจ๋อจะไม่กลับมาหาเธอแต่เธอจะไม่มีวันปล่อยเฉียวเหมย เธอจะทวงคืนทุกสิ่งที่คนอื่นแย่งไปจากเธอ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกินสามร้อยไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกินสามสิบคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ